พระโอวาท พระอาจารย์จี้กง ประชุมธรรมชั้นวิริยญาณ ณ พุทธสถานปัญญาสมบูรณ์ ฮุ่ยเอวี๋ยนฝอถัง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนที่สอง คำกล่าวเตือนมากมาย อบรมสั่งสอนศิษย์ เทพเทวามากมาย ทุ่มเทพลังสุดกายสุดใจ กับการลบล้างปณิธานในยุคนี้ ปลุกเสกมวลเวไนยให้เป็นพุทธบุตร ทูตตัวน้อยๆ เดินล่องหนอยู่บนโลกใบนี้ ฉุดดึงเพื่อให้เหล่าสานุศิษย์นั้นได้กระจ่าง ได้รู้แจ้ง ได้เจียระไนพุทธจิตของตัวเอง เพื่อที่จะกอบกู้กับพลังอันมืดมนในโลกนี้ แต่ศิษย์ข้านั้นมิได้นำเอาคำกล่าวสอน คำกล่าวเตือนไปอบรมแล้วสั่งสอนตัวเองเลย ศิษย์บางคนกลับเมินเฉย ศิษย์บางคนกลับรู้สึกเฉยเฉย จนสิ่งมากมายที่เป็นสิ่งล้ำค่าประเสริฐ กลับกลายเป็นกระดาษเปล่าๆ เอ สี่ เพราะอะไร คุณค่ามหาศาลที่ฟ้าเมตตา องค์มารดาได้ส่งสารมอบมา ศิษย์ข้าได้กลับทำลายซึ่งคุณค่า ให้กลายเป็นกระดาษเปล่าๆ หน้าว่างๆ ธรรมดาธรรมดาแผ่นหนึ่ง จนบางครั้งบางครา ข้าจี้กงต้องยอมพ่าย ยอมพ่ายกับศิษย์รัก ยอมพ่ายกับใจของเรา ยอมพ่ายกับการกระทำของเรา ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ไม่รู้จะหาแนวทางไหน มาอบรมสั่งสอนเรา ลงไปกราบวอนขอในแดนนรกภูมิ เพื่อมาเตือนสติกับศิษย์รัก หากวันนี้ศิษย์รักยังไม่เพียรบำเพ็ญปฏิบัติ สักวันหนึ่ง เราก็ไม่แตกต่างจากเหล่าวิญญาณ ที่ได้ขึ้นมาสารภาพบาปในห้องประชุม แต่ละครั้งแต่ละครั้ง เราอย่าละเลย อย่าลืม เราเป็นผู้บำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรม แล้วเราจะเป็นเทพเซียน เราจะเป็นเทวดา เราจะเป็นทูตสวรรค์ บำเพ็ญคืนไป หากศิษย์ไม่มุ่งมั่น หากศิษย์ไม่ปฏิบัติไม่กระทำจริง เราแน่ใจได้หรือไร ว่าเราจะไม่เป็นวิญญาณสารภาพในอนาคตในยุคต่อไป เรามั่นใจและมีความเชื่อมั่นกับตัวเองมากแค่ไหน กับอนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรา เรารู้หรือไม่ เราไม่รู้ เราติดอยู่ในวงกับดักโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย จนบางครั้งบางครา เราดิ้นกับวงกับดักนั้นไม่หลุด เราดิ้นไม่ออก ทำไมมวลศิษย์รักข้าจึงเป็นเช่นนั้น ทำไมมวลศิษย์รักข้าจึงหลงตัวเอง ทำให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในกรงขัง เมื่อไหร่เราจะหลุดออกจากกรงขังสักที เปิดประตูให้ครั้งแล้วครั้งเล่าเราก็ไม่ยอมที่จะก้าวเท้าออกมา เราก็ยังมั่นใจ เราก็จะยังยินยอมที่จะอยู่ในกรงขัง แม้นจี้กงจะศักดิ์สิทธิ์สักเพียงใด ก็ไม่สามารถอุ้มศิษย์ออกมาจากกรงขังได้ ข้าจี้กงได้แต่เปิดประตูกรงขังให้กับศิษย์รัก ข้าจี้กงมิสามารถอุ้มศิษย์รักออกจากกรงขังได้ มิสามารถจริงๆ สามารถเพียงแค่เปิดประตูให้ศิษย์ก้าวออกมาจากกรงขัง แต่มวลศิษย์รักก็ไม่ยินยอมให้ตัวเองก้าวออกมา สุดท้ายแล้ว ประตูเปิดหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ข้าสุดวิสัยแล้วจริงๆ สุดวิสัยที่จะเปิดประตูให้กับเรา นับจากนี้ไป หากศิษย์รักไม่เพียรพยายามเปิดกรงขังให้กับตัวเอง ศิษย์รักก็จะอยู่ในกรงขังนั้นตลอดไปการบำเพ็ญในธรรมกาลยุคขาว ฟ้าจะคัดเลือกสรรแล้วทดสอบแต่ละหน้าที่ แต่ละหน้าที่ เรื่อยๆ ทดสอบไปเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดแล้ว ศิษย์รักต้องเดินด้วยย่างก้าว ขาสองขาของศิษย์รักเอง การทดสอบนั้นจะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทุกหน้าที่ ทุกหน้าที่ จะเริ่มสอบแต่ละหน้าที่ แต่ละหน้าที่ไปเรื่อยๆ จนสุดท้าย จุดมุ่งหมายของเราคือ เราต้องเดินด้วยขาของเราเอง เมื่อฟ้านั้นได้ส่งข้อสอบมาแต่ละหน้าที่ แต่ละหน้าที่ให้พ่ายแพ้ไป ให้เรานั้นเดินและพยุงด้วยตัวเอง เพราะเราได้เป็นผู้กระทำและปฏิบัติเป็นผู้เลือกการทดสอบนี้เอง เรานักบวชในธรรมกาลยุคขาว เป็นผู้เลือกและปฏิบัติกับการทดสอบครั้งนี้เอง ไม่มีใครสามารถเลือกและลิขิตได้ นอกจากการกระทำและปฏิบัติของเรา เป็นผู้เลือกปฏิบัติและลิขิตการทดสอบครั้งใหญ่ครั้งนี้ด้วยตัวเราเอง ด้วยสัจจวาจา ด้วยการกระทำของเราเอง ศิษย์เป็นผู้เลือก ศิษย์เป็นผู้ลิขิต อาจารย์ไม่ได้เลือก อาจารย์ไม่ได้ลิขิต เมื่อศิษย์เป็นผู้เลือก เป็นผู้ลิขิต บุญวาสนาของการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมของเราก็จะลดน้อยลง เมื่อถึงกาลนั้น บุญวาสนาของเราลดน้อยลง ก็ต้องพึ่งอาศัยบุญกุศลของตัวเอง